Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson sea.
ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ ผมนัดจาก Security Square ครับ วันนี้นะครับเราจะมาพบกับกล้องแบตนะครับ กล้องแบตเตอรี่นะครับของ EZVIZ นะครับ ทุกคนอาจจะเคยเห็นเคยได้ยินของกล้องแบตของ EZVIZ จะเป็นรุ่น C3A นะครับ ตัวนี้ BC1 นะครับ ก็จะพัฒนามาจากตัวนั้นนะครับ จะได้ จะเก็บแบตได้มากขึ้น แล้วก็สเปคอะไรต่างๆ กับอุปกรณ์ภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับผมเรามาดูสเปคกันก่อนนะครับสำหรับตัว BC1 นะครับผมตัว BC1 นะครับจะเป็นได้เป็นภาพสีกลางคืนนะครับเพราะมันมีไฟที่ตัวกล้องด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ภาพความละเอียดที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้จะชัดมากเลย มีการตรวจจับรูปร่างคนด้วยนะครับ สามารถพูดคุยโต้ตอบได้ กันน้ำระดับ IP66 นะครับ ใส่ memory card ได้ 256 นะครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาถึง 12,900 มิลลิแอมเลยนะครับ แล้วก็มีไซเรนในตัวนะครับผม ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือก็เหมือนเดิมนะครับผม มี mark นะครับสติ๊กเกอร์ mark ให้มีน็อตนะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์กล้องเนาะอะแดปเตอร์ตัว base นะครับ ตัว base station นะครับรูปร่างจะเป็นอย่างนี้เลยจะเบาๆนิดนึงนะครับ ใส่ mem ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ แล้วก็นี้เป็นไฟสถานะนะครับ มีปุ่ม sync อยู่ด้านบน ข้างหลังจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ มีต่อแลนนะครับผม แล้วก็เสียบไฟ แล้วก็ปุ่ม reset นะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องหน้าตานะครับ ตัวนี้จะมี PIR ด้วยนะครับผม จะมีไฟสปอตไลท์2ดวง มีกล้องนะครับ มีไมค์ มีปุ่ม sync นะครับ แล้วก็มีรูชาร์จ แล้วก็ลำโพงนะครับ ตัวนี้จะใส่ mem ไม่ได้นะครับสำหรับตัวกล้องนะครับ จะเป็น micro USB ตรงนี้ใส่ mem ไม่ได้นะครับ mem ใส่ได้เฉพาะตัวฐานนะครับผม ตัวฐาน แล้วก็ เวลายึดกล้องนะครับ มันก็จะมีให้ฐานยึดมา 2 อันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบขันน็อตเข้าไปนะครับอย่างนี้เนาะจะขันน็อตเข้าไปอย่างนี้ หรือว่าเราจะใช้เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ดูดปุ๊บประมาณนี้ แล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับ ประมาณนี้เวลาติดนะครับ ค่อนข้างยึดแน่นอยู่นะครับ สังเกตปุ๊บค่อนข้างยึดแน่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีแผ่นเหล็กนะครับ เราอาจจะเอามาติดกับแผ่นเหล็กตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ เห็นไหม ค่อนข้างแน่นอยู่นะครับเนี่ยผม ค่อนข้างแน่นอยู่เลย นะครับผมค่อนข้างแน่น ไม่ต้องกลัวหล่นเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการเชื่อมต่อ แล้วก็ วิธีการใช้งานกันเลยครับผม ครับผมก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็ต้องมาชาร์จอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องเนาะถ้าสมมุติว่าเราชาร์จอยู่นะครับ ไฟจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับผม อย่างนี้เนาะถ้าสมมติว่าเราถอดปุ๊บ นะครับผม ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้ามันกำลังทำงาน ตัวนี้จากที่ทางร้าน test นะครับ ก็ชาร์จแบตประมาณ 50% นะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับสำหรับแบต 12,900 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนตัว station นะครับ ถ้าสมมติว่าพร้อมใช้งานก็จะเป็นสีฟ้าอย่างครับผม ตัวนี้จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้ครับ มันเหมือนตัวเป็นเครื่องบันทึกตัวหนึ่งเลยนะครับ ต้องใช้สายแลนเท่านั้นนะครับ ทีนี้พอเราเสียบอินเทอร์เน็ตเข้าไปปุ๊บ จากนั้นนะครับรอไฟสถานะเป็นสีเขียวนะครับ พอเป็นสีเขียวปุ๊บแสดงว่าพร้อมใช้งาน ครับผมหลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มอุปกรณ์เข้าผ่านมือถือนะครับขั้นตอนแรกเราก็ไปที่แอป EZVIZ เหมือนเดิมนะครับผม ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดบวกเลยครับ กดมุมขวาบนก็ได้สแกน QR code สำหรับตัวนี้นะครับเราสแกนแต่ตัว base พอนะครับ ก็มันจะขึ้นเพิ่มเลยนะครับ อันนี้ก็กดแล้วก็เลือกนะครับบวก7นะครับโซนเวลาอันนี้เป็น day month year นะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ ก็จะขึ้นเป็นอุปกรณ์ของเรานะครับ ตัวนี้เราสามารถเพิ่มกล้องนะครับ base 1ตัวสามารถเพิ่มกล้องได้ทั้งหมด 4 กล้องนะครับผมแล้วก็ทำตามขั้นตอนต่อไปเราจะมา add กล้องเข้ากับ base กันเลยนะครับ กล้องก็ระยะในการเชื่อมต่อนะครับ 0.6 เมตรจนถึง 1 เมตรนะครับสำหรับการเพิ่มครั้งแรกนะครับผม ทีนี้ สำหรับการเพิ่มครั้งแรกนะครับเราก็จะกดอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็นขั้นตอนต่อไปปุ๊บ มันบอกว่าให้กดปุ่ม sync นะครับผมที่ใต้กล้องนะครับ2วิกดตรงนี้เนาะ1 2
Reset successfully.
มันก็กล้องก็จะ reset นะครับ แล้วก็ไฟสถานะ ก็ต้องรอให้มันเป็น สีน้ำเงินกระพริบเร็วๆอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปปุ๊บให้กดปุ่ม sync ข้างบนนะครับนี่ sync ข้างบนนะครับผม
Start scanning.
มันก็จะร้อง start scanning นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปกันเลยปั๊บ อันนี้ก็จะรอนะครับจนกว่ารายการกล้องขึ้นมาครบนะครับสำหรับอันนี้ก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับผมจากนั้นก็กดขั้นตอนถัดไปได้เลยครับผม อันนี้เราสามารถ เลือกได้นะครับเลือกพื้นที่อะไรต่างๆได้นะครับผม อาจจะจัดเป็นโซนว่าอยู่ห้องนั่งเล่นห้องนอนนะครับเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ นะครับผมส่วน B1 ก็เป็นเลือกพื้นที่ได้นะครับใช้ห้องนั่งเล่นหรือใช้ชื่ออื่นก็ได้นะครับเสร็จสิ้นไปนะครับตัวอุปกรณ์นะครับก็จะขึ้นมาเป็นกล้อง1ตัวนะครับตรงตั้งค่านะครับ
Scan successful.
สำหรับตัว base นะครับสำหรับตัว base อันนี้คือเราสามารถเปิดปิดใช้งานไซเรนที่ตัว base ได้ด้วยนะครับตัว base นี้จะมีลำโพงอยู่ด้วยนะครับผมสถานะจัดเก็บข้อมูลนะครับอันนี้เวลา format mem ต้องมา format mem ที่ตัว base เท่านั้นนะครับตัวกล้องไม่สามารถ format ได้ นะครับผมอันนี้เราใช้เป็น mem 32 กิกนะครับครับผมอันนี้เราก็จะมาดูกล้องกันนะครับแล้วก็เป็น BC1 นะครับ โหลดขึ้นมานะครับอาจจะเป็นภาพนะครับผมก็จะมีดูย้อนหลังนะครับอันนี้เนาะดูย้อนหลังเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ตัวนี้จะบันทึกเฉพาะเวลามีเคลื่อนไหวเท่านั้นนะครับ มีอะไรเคลื่อนไหวก็จะบันทึกนะครับสำหรับอันนี้ เราไม่สามารถตั้งดูทั้งวันได้นะครับก็จะมี snapshot บันทึกภาพมีผู้ two way นะครับผม นี่ผู้ two way ผู้ two way ได้นะครับแล้วก็จะมีไซเรนนะครับมีไซเรนพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมี อันนี้คือปรับความละเอียดเหมือนเดิมนะครับเหมือนทั่วๆไปของ EZVIZ นะครับผม สำหรับการตั้งค่านะครับ จะมีตรวจจับนะครับผม แล้วก็มีประเภทตรวจจับนะครับ รูปร่างคนหรือว่าการเกิด motion หรือการเปลี่ยนแปลงภาพนะครับสัญญาณเตือนอันนี้ก็จะมีพวกอันนี้ก็ยังทำได้เหมือน C3X นะครับ C3X ก็ที่ว่าเราสามารถใส่เสียงที่กำหนดเองได้พวกนี้นะครับผมเลือกโหมดต่างๆนะครับแล้วก็จะมี โหมดการทำงานนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นประหยัดพลังงานนะครับจะได้คลิปเป็นสั้นๆนะครับถ้าเราอยากได้คลิปยาวๆบันทึกยาวๆนะครับแบบว่าเป็นคลิปแบบเป็นซอยย่อยแต่ว่ามันยาวกว่าเดิมนะครับก็เป็นโหมดประสิทธิภาพนะครับ สำหรับตัวนี้ แล้วก็จะมีตั้งค่ารูปภาพ พวกความสีสดใสนะครับพวกนี้เราสามารถตั้งได้นะตรงนี้เลยตั้งค่ารูปภาพนะครับผมแล้วก็จะมีตั้งค่าเสียงนะครับอินเตอร์คอมก็คือ two way แบบต้องกดนะครับการโทรด้วยเสียงก็คือกดทีเดียวแล้วก็คุยได้ยาวๆนะครับผมแล้วก็จะมี light setting นะครับแสดงไฟสถานะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตบอกนะครับผมอันนี้เมื่อกี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเมนูการฟังก์ชันการใช้งานก็ประมาณนี้และเดี๋ยวก็จะมาชมภาพหรือตัวอย่างของตัวกล้อง BC1 ด้วยนะครับเดี๋ยว ครับผมจากการใช้งานของทางร้านนะครับ ตัวนี้นะครับต่อ Wi-Fi ไม่ได้นะครับ เสียบได้เฉพาะสายแลนแล้วก็ ใส่เมมได้แค่ 256 นะครับ เพิ่มกล้องได้แค่ 4 ตัวเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ตั้งในห้องกระจกนะครับ แล้วก็กล้องอยู่ถัดไปนะครับ ผ่านกำแพงอีกประมาณ 2 ชั้นนะครับผม ระยะ 30 เมตร สัญญาณยังเสถียรอยู่นะครับผม ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ตั้ง motion เอาไว้นะครับ แล้วก็พร้อมแจ้งเตือนด้วยเสียงประมาณ 7 วันนะครับ 7 วันมี motion ตลอดกลางวันเลยนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 6 โมงนะครับผม เว้นช่วงประมาณ 10 นาทีต่อ 1 คลิปนะครับ ตัวนี้ก็แบตใช้งานประมาณ 20%นะครับ เหลือ 80% นะครับผม ส่วนเรื่องการชาร์จนะครับ การชาร์จจาก 50% ไป 100% จากที่ test นะครับ ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับผมครับผมสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกล้องตัว BC1 นะครับเซตนี้นะครับ ที่มีเป็นกล้องมีแบตนะครับของ EZVIZ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสินค้านะครับ สามารถติดต่อได้ทางบริษัท Security Square ได้เลยนะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง YouTube หรือทางเพจของ Security Square ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ